ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาตกปลา ทะเลนะครับนะเป็นปลาทะเล หมายหนานคุณซันครับผม วันนี้ก็สภาพอากาศก็ถือว่าอากาศแดดร้อนนะครับเนาะ แต่ก็ มาลองตกปลาบ้างนะครับนะว่าวันนี้สิมีโตบ่มีโตครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ แน่นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับผม สำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้นะครับนั่นก็จะเป็น นะครับผมคันก็เป็นคันของไดว่าครับผม คันเก้าฟุตหกครับผม เก้าฟุตหก ลอกก็จะเป็นลอกสปินนิ่งของชิมาโน่นะครับนะ มาแล้วครับผม มาแล้วแต้มแรกของเรา ปลาอะไรครับผม เดี๋ยวปิดหน้าหลอกแป๊บนึง มาแล้วครับผมไปคุดตัวแรก โอ้โหใส่สวยๆเลยครับผม ปลาอีคุด สุดยอดมาแล้วครับผมแต้มแรก มาแล้วแต้มแรกของเรา ชึบ ใส่สวยๆเลยครับผม นี่เลยครับผม ไอ้คุดใส่สวยๆสุดยอดครับ แต้มแรก ครับผมแล้วมาแต้มหนึ่งแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อครับผมว่าจะมีโตเพิ่มมานะครับนะ อุ้ยมาแล้วครับผมแต้มที่สองมาแล้วครับอือหือ มาแล้วครับผมน่าจะมีไส้ครับผม แต้มที่สองมาแล้วสุดยอดครับผม ลุ้นว่าปลาโอ้ไส้มีไส้ครับผม ปลามีไส้แล้วครับตัวนี้ อืมมาแล้วครับ โอ้มีไส้ครับผม โอ้ ไส้งามเลยครับผมตัวนี้ มาแล้วอังเจอครับผมปลากระพงแดงนะครับเนาะ ไส้งามครับผมตัวนี้ น่าจะอยู่ใส่เกือบ โลได้ครับผมอือใส่สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวครับผม ขออนุญาต ปลดปลาจะเป็นนะครับนะ ปลาก็โอ้มีแต่ดินครับผมเดี๋ยวผมล้างน้ำไป ล้างน้ำจะเป็นนะครับนะ โอเค โอ้ดีดครับ ดีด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  อืมอืมอืมโอ้ยเดี๋ยว แล้วครับผมปลดปลาปุ๊บเออ นี่นะครับผมใส่ปลา ใส่สวยๆเลยครับผม ปลากระพงแดงนะครับเนาะใส่สวยๆเลยครับผมสุดยอด ครับผม เก็บปลาก่อนนะครับนะ มาแล้วครับผม มาแล้วแต้มที่สามครับผม น่าจะเป็นกระพงแดงครับผม ปลาขึ้นจะตรงไหนก็มีครับ โอ้อีคุดครับผม อีคุดใส่สวยๆนี่ครับผม แม่เจ้าปลาอีคุดใส่สวยๆน่าจะไม่คือสามขีดสี่ขีดครับผม ใส่สวยๆเลยครับผมแต้มที่สามมาแล้วสุดยอดครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่งแล้วนะครับเนาะน้ำใกล้จะลงสุดแล้วครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมารวมผลงานกันว่ามื้อนี้ได้ปลาจักโตครับผม แต่ว่าที่ก็ บ่ทันได้ตกถึงพื้นนะครับเนาะแต่ก็ คิดว่าปลาบ่ค่อยกัดแล้วครับผมก็จะ เดินทางกลับเพราะว่ายุงก็หลายเนาะครับเนาะตอนนี้ยุงอาละวาด กัดเต็มโตเลยครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บของกลับบ้านนะครับเนาะ สำหรับเหยื่อที่ใช้มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อตัวนี้นะครับเนาะหมูโซ่สีเขียวครับผมนี่ครับบาดแผลสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ได้ปลามาสามตัวครับผมก็ถือว่า ยังมีผลงานนะครับเนาะ ยังให้ได้รับชม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานะลี ชาแนลนะครับเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้มานะลี ชาแนลก็ ขอลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งปลารวมกันแล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวเบิ่งปลารวมกัน yes ได้ปลาสามตัวครับผม ปลาก็ถือว่าสุดยอดครับผมใส่งามอยู่นะครับนะนี่ครับผม ใส่ปลา ใส่ปลาใส่สวยๆนะครับปลา กับปลาอีคุดอีกสองตัวครับผมใส่งามครับผม สุดยอด ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้มานะลี ชาแนลขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ